ตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าดูจากรีวิว ดูจากการพูดคุยของคุณหมออะไรเงี้ยดูเชี่ยวชาญ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใสติดใจ <laughs> ใต้ตาค่อนข้างลึกอะค่ะ ฝั่งเนี้ยจะลึกลึกกว่าฝั่งนี้ แล้วด้วยอายุที่ สามสิบ แล้ว มันจะดูแบบดูแก่ดูโทรมเราไม่อยากให้ใครมาทักอะไรอย่างเงี้ย การยิ้มก็เหมือนมีปัญหายิ่งยิ้มมากขึ้น ก็จะเห็นร่องที่มันลึกขึ้น ไม่มั่นใจ ครั้งแรกก่อนที่จะมาที่นี่ใช่ไหม ก็ไปฉีดกับน่าจะเป็นหมอกระเป๋าคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้ผลดี เกิดก้อนลำก็เลยมาที่นี่ ตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าดูจากรีวิว ดูจากโฆษณาเพจ ดูจากการพูดคุยของคุณหมออะไรเงี้ย ดูเชี่ยวชาญ แล้วเราก็ให้ความสนใจมาระยะหนึ่งแล้ว มาอาทิตย์ที่แล้ว คุณหมอฉีดสลายของเก่าให้ แล้วอาทิตย์นี้ก็นัดมาเติม พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอโบค่ะ เคสวันนี้นะคะ ก็เป็นเคสแก้ไขของน้องน้ำอายุ สามสิบ ปี ก็ฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตามาประมาณเกือบปีแล้วก่อนที่จะเข้ามาหาหมอ มีปัญหานะคะ ก็คือมีก้อนตุงๆใสๆอยู่บริเวณใต้ตา แล้วเวลายิ้มก็จะเกิดเป็นลำคราวที่แล้วเราก็สลายโดยฉีดเอนไซม์ที่ย่อยสลายตัว เอช เอ ออกไป วันนี้ก็จะมาเติมเต็มใต้ตาใหม่ ก็สำหรับเคสนี้หมอก็จะทำการฉีดซ่อนถุงนะคะ แล้วก็แก้ไขโครงสร้างใบหน้าโดยใช้ฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่ ก็เหมือนกับทุกครั้งนะคะ เราก็จะแกะกล่องให้ดู ของแท้ต้องโชว์ได้
ได
นะคะเราก็ฉีดฐานกระบอกตาเพื่อที่จะซ่อนถุงไขมันบริเวณใต้ตา
้
เต็มแล้วสองข้าง
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใสดูวิ่งวิ่งติดใจติดใจ
ค่ะก็สำหรับคนที่มีปัญหาใต้ตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาลึกใต้ตาคล้ำเป็นก้อนเป็นลำที่ใต้ตาเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ ส่งรูปถ่ายนะคะ แล้วก็ add ไลน์มาที่ เดอโบคลินิก ได้เลยค่ะ